วันนี้มากินยำมะม่วงแซ่บๆกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เจ๊กุ้งจะพามากินยำมะม่วงแซ่บๆค่ะ ต้องร้านนี้เลยนะคะ ร้านนี้ไม่พลาดไม่พลาดอร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ยำมะม่วงแซ่บๆร้านนี้เลยล่ะค่ะ เจ๊กุ้งกินแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ก่อนอื่นเขาใส่ถุงมือก่อนเลยนะคะ การันตีความสะอาดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะเลือกมะม่วงที่ลูกกำลังดีนะคะ ไม่สุกเกินไปไม่ดิบเกินไปค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งลูกลูกนี้เลยล่ะค่ะ ทำการซอยนะคะ เป็นชิ้นพอดีพอดีกำลังดีเลยล่ะค่ะ ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะ ขอกระซิบบอกเลยเลยค่ะ ร้านนี้เจ๊กุ้งเป็นขาประจำจริงๆค่ะ น้ำยำของเขาอร่อยเข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูลีลาการยำของเขาเลยนะคะ รับรองว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ มาแอบดูสูตรกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาก็จับมะม่วงที่เราหั่นนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในกระป๋องนะคะ ขอบอกว่ากระป๋องนี่แหละค่ะ จากนั้นตามด้วยถั่วนะคะ แล้วก็ปลากรอบปลากรอบนี่แหละค่ะ บอกเลยว่าไม่หวงนะคะ ใส่ไม่อั้นใส่ไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ตามด้วยกะปิพริกเกลือค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าน้ำนัวๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ราดด้วยอันนี้แหละค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือน้ำยำของเขาล่ะค่ะ เป็นความลับของทางร้านเลยนะคะ ขอบอกน้ำยำขวดนี้อร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นจากนั้นเขาทำการเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เขย่าเขย่าตามภาพเลยนะคะ โอ้โหโอ้โห น่าทานจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอบอกเลยนะคะ ร้านนี้เป็นขาประจำกันนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเลยค่ะ ดูลีลาการเขย่าของพี่เขาก่อนนะคะ ใครเจอพี่เขาที่ไหนนะคะ โบกเรียกได้เลยนะคะ เจ๊กุ้งเป็นขาประจำจริงๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำยำเขาแซ่บจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ ยำมะม่วงของเขาอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ สามสิบห้าบาทเท่านั้นล่ะค่ะ ไม่แพงไม่แพง วันใหม่นะคะ ใครเจอรถคันนี้นะคะ วันใหม่รีบโบกเลยล่ะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ